แสงสว่างเคลียร์ใสขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่า setup ในการวางไฟเนี่ย วางไว้จุดไหนบ้างถึงได้แสงสวยใสสว่างขนาดนี้นะครับ วันนี้เราจะมาจัดไฟแสงแบบนี้กันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่ในคอนเทนต์ของการจัดไฟกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ผ่านมาหลาย EP แล้วนะครับ ที่เราจัดแสงแบบสว่างสวยใส แล้วก็เคลียร์หมดทั้งฉาก ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถที่จะวางไฟได้หลากหลายตำแหน่ง เพื่อให้ได้แสงที่สวยสว่างใสนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการวางไฟให้แสงสวยสว่างใสทั้งฉากนะครับ หน้าของเราเนี่ยดู bright มากๆเลยนะครับ แสงที่ตัวแสงที่โต๊ะต่างๆเนี่ยสว่างสวยใสเหมือนที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดู setup แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้จัดไฟกันในวันนี้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างวางไว้ตรงไหนถึงได้แสงแบบนี้นะครับ ไปรับชมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดู setup ในการวางไฟกันในวันนี้นะครับ ว่าผมวางไว้จุดไหนบ้างนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณกล้องตรงนู้นนะครับ เห็นไหมว่าวันนี้ผมใช้ไฟ 2 ตัวซึ่งวางตำแหน่งระนาบเดียวกันนะครับ แต่ว่าจุดที่วางเนี่ยสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ สาเหตุทำไมถึงได้วางอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะปิดให้ดูก่อนตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่อยู่ทางด้านล่างนะ แล้วก็ตัวที่อยู่ทางด้านบน ปิดทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีแค่แสงของ background light นะครับ ผมจะปิดไปด้วยปุ๊บปิดทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มเปิดตัวที่1นะครับ ตัวที่ 1 ผมเปิดมาเลยปุ๊บประมาณนี้ อันนี้คือตัว Nanlite FS 150 นะครับ ติดตัว Softbox Lantern 80 เซนติเมตรนะครับจะให้แสงที่สว่างกระจายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแสงตัวนี้ที่เราได้จัดไปใน EP 1 นะครับ แสงมันก็ค่อนข้างที่จะสว่าง ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้ตัวแบบพิธีกรแล้วก็ฉากหลังเนี่ยสว่างได้ด้วย แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของสำหรับคนที่อยากได้เงาที่น้อย อยากได้ความสว่าง bright แบบไม่ต้องเพ่งนะครับ สว่างทั่วทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะมีไฟตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ เติมขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแสงที่มาจากทางด้านบนนะครับ ตัวแรกนะ มาจากทางนี้สว่าง ตอนนี้ก็สว่างจริงๆ แสงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แสงนี้ก็สวยแล้วนะครับ แต่เราจะเพิ่มความ bright ให้กับฉากเราครับ เพิ่มความสว่างให้กับตัวฉากเราให้มันดูดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมจะเปิดดวงที่ 2 ซึ่งดวงที่2เนี่ย ผมวางไว้ต่ำกว่าตัวกล้องนะครับ วางไว้ระนาบเดียวกับหน้าอกผมเลย เพื่อให้แสงเนี่ยมันกระจายมาโดนตัวด้วย แล้วก็โดนใต้คางด้วยนะครับ แล้วก็โดนฉากที่มัน contrast หนักๆอยู่ณตอนนี้นะครับ เพื่อทำให้แสงเนี่ยมัน bright ขึ้นผมเปิดเลยดีกว่า อันนี้คือตัวที่ 2 ที่ผมเปิดขึ้นมานะครับนี่ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าการที่เรามีรีโมทของทาง Nanlite นะครับทำงานคนเดียวสามารถที่จะทำงานได้แบบง่ายเซตแสงจบได้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเราดูมอนิเตอร์ไปด้วยแล้วก็เซตแสงไปด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ผมเปิดดวงที่ 2 แล้วเห็นไหมแค่นี้นะครับไอ้เงาตรงนี้ สว่างขึ้นแล้วนะครับที่ตัวที่โต๊ะอะไรต่างๆที่แขนเราเนี่ยสว่างขึ้นแล้วอ่ะผมลองปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ contrast หนักมากแต่ว่าหน้าของเราเนี่ย shape ดีมากเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของแสงเนี่ยมันอาจจะดูมืดไปนิดนึงเพราะว่าเราวางไฟ2ดวงเมื่อกี้อันนี้เหลือดวงเดียวนะครับผมจะเปิดปุ๊บ อันนี้นะครับสว่างเลยแต่การที่มีไฟตัวดวงล่างเนี่ยดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวแววตาของเราเนี่ยมีเงาสีขาวนะครับทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบ๊วขึ้นดูไบรท์ขึ้นนะครับนี่ผมให้ดู เห็นไหมว่าตาเราเนี่ยจะมีแสงจากตัว softbox ตัวล่างครับแบบนี้ นี่ทำให้ตาเราเนี่ยไม่ดำจนเกินไปมีแสงเงาเข้ามาที่ดวงตาแววตาของเราด้วยนะครับอันนี้คือ setup ที่เราได้วางไฟง่ายมากๆเห็นไหมครับว่าตัวแรกวางไว้ทางด้านหลังกล้องยกขึ้นไปสูงทิ่มลงมา 45 องศาครับตัวที่ 2 วางระนาบเดียวกับหน้าอกหรือว่าวางระนาบเดียวกับโต๊ะนะครับไอ้ไฟตัวที่2เนี่ยที่เราได้เปิดกันนะครับก็คือตัว Nanlite FS 150 เหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ตัว Softbox Lantern 80 เซนติเมตรเหมือนกันซื้ออุปกรณ์ชุดนี้คู่หนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแสงได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราได้จัดให้ดูนะเห็นไหม แสงค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวที่ 1 ให้ดูตัวไฟหลักปุ๊บ อันนี้คือแสงที่มาจากตัวไฟล่างซึ่งมันจะเปิดทางด้านตัวด้านคอนะครับพอเราเปิดตัวไฟหลักที่อยู่ทางด้านบนมาปุ๊บตรงนี้เราเริ่มสว่างหน้าเราเริ่มสว่างนะครับแบบนี้ฉากเราก็เริ่มสว่างด้วยนี่ทำให้ได้แสงที่ สว่างเคลียร์สวยนะครับแบบนี้เลยหน้าดูขาวใสมากดู แล้วคราวนี้เหมือนตอนที่เปิดฉากไปตอนแรก ถ้าเรารู้สึกว่าฉากของเราเนี่ยมันดูน่าเบื่อมันดูจืดนะครับเราก็อาจจะหาพวกไฟ RGB ต่างๆเนี่ยมาแอบไว้ทางด้านหลังของเราก็ได้นะครับแบบนี้นะซึ่งตอนนี้ผมนั่งติดกับกำแพงประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยแล้วถ้าเกิดเราเปิดไฟนะครับไฟ RGB ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นตัว Power Tube 30C นะครับแบบนี้แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครงบไม่เยอะอาจจะซื้อเป็นพวก Power Tube 2 6C ก็ได้เป็นตัวทูบแท่งเล็กนะครับเปิดปั๊บ เพิ่มสีสันให้กับตัวฉากเราแค่นี้ครับจบเลยสำหรับ การวางไฟนะครับไม่ว่าจะเพื่อนๆจะทำเป็นคลิปรีวิวของสอนต่างๆหรือว่าจะไลฟ์ก็ได้นะครับแสงค่อนข้างโอเคนี่นะครับยกสินค้าให้ดูปั๊บแบบนี้ สว่างใสเคลียร์ครับทุกมุม มือเราก็จะขาวไปด้วยนะ แสงขาวนะแบบนี้นะครับ หน้าของเราก็จะขาวไปด้วย ยิ่งเราใส่เสื้อดำก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่ามันจะตัดขับหน้าเราให้ขาว สรุปกันอีกทีนึงนะครับ เซตไฟตัวที่1นะครับ วางไว้ทางหลังกล้อง ทะแยงขึ้นไป 45 องศา ใส่ตัว softbox lantern ที่เป็นรูปฟักทองนะครับ แบบนี้ทะแยงลงมา เปิดรายละเอียดทางนี้ เปิดรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็เปิดรายละเอียดทางฉากหลัง ส่วนตัวที่ 2 วางไว้ระนาบเดียวกับโต๊ะนะครับ อันนี้จะได้เรื่องของแสงที่มาโดนตัวเรา โดนใต้คางนะครับ แล้วก็ช่วยเติมฉากตรงนี้ด้วย ฉากตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีไฟตัวที่2นะครับ มันจะมืดทันทีเลยนะ ไอ้พวกขอบๆพวกนี้นะครับ เราก็เอาไฟตัวนี้มาเติม ซึ่งตำแหน่งในการวางก็ไม่ยากครับ คือวางข้างหลังไฟหลักข้างบนนี้แหละครับ วางไว้อยู่ในระนาบเดียวกันเลย แล้วก็เปิดมาแบบนี้ครับ ส่วนไฟนี้จะใช้ไฟอะไรมาเติมฉาก background ของเราก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ อันนี้คือไม่มี จืดนิดนึงนะครับ พอมีปุ๊บ ฉากของเราเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีเลยอันนี้ก็คือเซตไฟ setup ง่ายๆ ที่เราเอามาทำให้ดูกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้แสงแบบนี้สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ไฟตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัว Nanlite FS 150 2 ตัว แล้วก็ตัว Softbox Lantern 80 เซนติเมตร Lantern Softbox แบบฟักทองนะครับ 80 เซนติเมตรอีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ขาไฟแค่นั้นจบสามารถที่จะได้แสงแบบนี้เลย ส่วนไอ้ background light ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะซื้อพวกไฟ RGB ปกติธรรมดามาใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่โดนตัวผิวของคนนะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องสีตรงมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ตัวของ Nanlite ก็ดีครับ มันจะได้เรื่องของสีที่มันไม่ฉูดฉาดมากเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะปรับรายละเอียดของไฟ RGB ได้เยอะมากๆ อย่างเช่นพวก Power Tube 2 6C Little Light 5C หรือว่าใครมีงบเยอะมากๆเลยก็เป็นพวก 15C 30C 15X 30X ก็ได้นะครับ ไฟ RGB ของทาง Nanlite เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็คือเซตไฟที่เราได้ทำให้ดูกันในวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการวางไฟแบบไหน มาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ แสงใสมาก